แล้วก็หน้าตาดีซะด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ลำบากว้าววุ่นเลย บางทีเจอ เอฟ ซี มากรีดการอะไรอย่างเงี้ยเธอจะเปิดใจอะไรบ้างไหมอย่างเงี้ยเขาก็มีถามเราแต่เราก็บอกว่าไม่ไม่เราไม่สนใจอยู่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหมูเด้ง เป็นลูกฮิปโปแคระตัวเมียน่ารัก คุณแม่ชื่อโจน่า คุณพ่อชื่อโทนี่ เกิดในวันที่ สิบ กรกฎาคมปีนี้ หนูอยู่กับที่สวนสัตว์เขาเขียวจังหวัดชลบุรี คือฮิปโปตัวน้อยคอยสร้างรอยยิ้มให้พี่พี่โด่งดังไปตั้งมากมายทั่วทุกมุมโลกในตอนนี้ ใครก็อยากมาเจอหนูมาเจอกันเลยสิ หมูแดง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 แดงแดงหมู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 แดงแดงแดงหมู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 แดงแดงแดงหมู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 แดงแดงแดง สวัสดีค่ะ หนูชื่อหมูเด้ง เป็นลูกฮิปโปแคระตัวเมียน่ารัก คุณแม่ชื่อโจน่า คุณพ่อชื่อโทนี่ เกิดในวันที่ สิบ กรกฎาคมปีนี้ หนูอยู่กับที่สวนสัตว์เขาเขียวจังหวัดชลบุรี คือฮิปโปตัวน้อยคอยสร้างรอยยิ้มให้พี่พี่โด่งดังไปตั้งมากมายทั่วทุกมุมโลกในตอนนี้ ใครก็อยากมาเจอหนูมาเจอกันเลยสิ หมูแดงหมูแดงหมูแดง